สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับเอาออกจากบ้านมา ก็เดินทางมาที่ครับโรงงาน ครับ ผลิตตู้ลำโพงชอช้างมิวสิกชัยภูมิครับ รถลำโพงที่ไปท้ายให้พี่น้องเบิ้งมาหันครับเป็นรถของสาวน้อยลำเพลินโชว์ อันนี้คือเป็นตู้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับพามาเบิ้ง นี่ กำลังใส่ขอบเหล็กครับ ที่แรกก็ว่าอีไว้ทะเลาะเปิดฤดูกาลพุ่นแล้วครับอดใจบ่ไหวก็เล่มมาเลี้ยงสร้าง ให้ทันปิดฤดูกาลนะครับ ดอกลำโพง ก็มีไว้ พร้อมแล้วล้อตู้ลำโพงครับ นี่ โอ้สี กันน้ำนะครับ แล้วก็เฮ็ดสี นะครับ โอ้มีหอดอุทัยเทวี คุณแม่ ช่างเตี้ยครับน้องใช้ไปสร้างครับกำลัง เกียร์ เหล็กเก็บหัวน็อตครับ สวัสดีช่างเตี้ยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ต่อเตี้ยตีตู้ บายช้างออดิโอซิสเต็มเบยใช้ได้ป่ะครับหวงสูตรป่ะเนี่ย
วงวังครับ
ดี
ครับผมได้ครับขายได้เลยครับ
ครับอืมนี่อย่างดีเลยครับ ตู้ลำโพง ช้างออดิโอซิสเต็มครับพ่อกันมือ ปีฤดูกาลแท้แน่นอน
ครับผม
โอ้แต่ว่าสั่งกินฮ้อนๆคือก๋วยเตี๋ยวด้วยเนี่ยเนาะเฮ็ดใหม่ๆเอาไปลงเล่นบ่ สุดยอด
สีกับว่าท่านนี่แห่งดีหรอกว่า
<laughs> อีหยังก็ตามแต่ให้ได้ไปปิดฤดูกาลก่อน ค่อยออกมา เฮ็ดอีก พาชมโรงงานครับ ลุ้นกันครับจะทันไหมอีกละพี่น้องครับ ตู้ชุดนี้เขาจะเอาไปตั้งนะครับเอาไปตั้งเอาบ่ทันได้เอาใส่รถนะครับ เดี๋ยวไปตั้ง ไว้ข้างเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ ตัดไม้กันยังแบบบ้านๆอยู่ครับเป็นโต๊ะนี่ครับบ้านนี่เป็น ซี เอ็น ซี ครับ แต่ว่าองศานี่เป๊ะ มื้ออื่นก็อีได้ใส่ดอกลำโพงครับ มื้อนี้เพิ่นใส่ขอบเหล็กใส่หยังแล้ว แล้วก็เฮ็ดสีนะครับ มื้อนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกไหนเฮ็ดประมาณยี่สิบเจ็ด ครับยี่สิบแปดไหนได้ไปตั้งครับ ชุดนี้เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ มา ปิดฤดูกาลนำกันครับที่สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นะครับ มาให้กำลังใจกันได้ มาฟังเสียงเบิ่งครับตู้เบสชอช้าง ไปใส่หมอลำวงไงกี่ดังว่าจังใดครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรก ของชอช้างครับที่ได้ขึ้นหมอลำวงไงนะครับ ปกติจะมีแต่คอนเสิร์ตกับรถแห่ นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กับระบบเสียง ซับเบสของชอช้างครับเสียงกลางก็เป็นอเมเจอร์ power กับชอช้างบวกทับนะครับ มื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบห้า นี่ คืนนี้สาวน้อยเพชรแพงยังทำการแสดงอยู่หม่องเก่าครับพัทยาเหนือสายสามลานป่าเกื้อนะครับพี่น้อง บัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทครับหน้างานครับจากปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมื้อนี้เก้าสิบเก้าบาทพี่น้องไป เที่ยวเบิ่งหมอลำสาวน้อยได้ครับ พัทยาเหนือสายสามลานป่าเกื้อ คิดฮอด ทีมงานคิดฮอดพ่อโจอุ๋งอิงแล้วล่ะพี่น้องครับมัดสองสามมือละ ครับ อดเอาครับจัดงานมาทันเมื่อวานนี่ก็ไปเบิ้งระบบไฟก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อม พร้อมแล้วของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เสร็จสับไปแล้วเรื่องระบบไฟเหลือระบบเสียง เสียงดังแน่จักน้อยครับพี่น้องครับเพิ่นกำลัง เลื่อยไม้เจียเหล็ก ยี่สิบสี่ใบ สี่สิบแปดดอก นะครับ ยี่สิบแปดใบยี่สิบแปดใบ สี่สิบแปดใบ ยี่สิบสี่ใบสี่สิบแปดดอกครับข้างละยี่สิบสี่ดอก ครับ อันนี้เป็นตู้รุ่นใหม่ของชอช้างครับเปิด ทั้งหน้าครับเวลา service ดอกอะไรเปิดทั้งหน้าได้เลยครับ เมื่อก่อนเฮ็ดเปิดทั้งหลังนะครับมันจะ ทำงานยากจังหน่อยนะครับ พอเวลาใส่รถลำโพงมันบ่คือตู้เฮายกตั้งทุกมือนะครับ เสร็จแล้วล้อทำสีนะครับเนี่ย แล้วก็เมื่อปิดฤดูกาลครับฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ลุ้นวัว ลุ้นทองคำครับหน้างานแจกไข่ไก่หนึ่งแสนฟอง นะครับ วันปิดฤดูกาลมาได้อยากให้มาครับพี่น้องครับ มามวนมาซื้อน้ำกัน นะครับ อยู่ข้างบ้านพักสาวน้อยเลยครับมาเยี่ยมมายามอาณาจักรสาวน้อยได้เลยครับมีที่พักที่ยังให้พี่น้อง สะดวกสบายครับห้องน้ำห้องท่า สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ภายในตู้ ก็จะประมาณนี้นะครับ มื้อนี้เล่นอยู่พัทยามื้ออื่นเขาไปเล่นอยู่ ประจันตคามปราจีนบุรีนะครับแล้วก็เดินทางลงมาเตรียมงานปิดฤดูกาล นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับ